ผักขาอั่วรั่วมากนะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาแบบเอาเหยาะสินจักหน่อย เพราะว่าอย่างตีกินไปแล้ว <laughs> กินไปแล้วกล่องมันตัด นั่นเลยยังซ้ำนี่ กระซาม ผักขาเขายังยัง <laughs> ผักขายังเป็นกำก็ต้องห่วง งามแห้งค่ะพี่น้องค่ะเอ้ยอั่วรั่วอยู่พี่น้องเอ้ยผักคาผักคาค่ะคุณเจ้าค่ะ ผักขาอั่วรั่วมากนะคะ คุณแม่ มาค่ะมาค่ะ กินกับอันฟันฟ้า แล้วก็ตำซั่วขนมจีน กุ้งสด กุ้งลวก วาสัน มามาพี่น้องเอาเลยดินี่ ห่วย เพราะว่ายังสิเกิดกินเขาก็กินแต่บกฮงซะก่อน คำแรกแหกหมานกับกุ้งไปเลย อืม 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 มาอันนี้ใช่ปะ พี่น้องมาถามมาเป็นคนทางไหน หนองบัวลำภูค่ะพี่น้อง ฝากอุดรไป จังหวัดหนองใหม่อืม อุดรแยกไปกับหนองคายไปทางเดียวกับขอนแก่น มานี่กับหนองบัวลำภูไปทางหลังอีกกับ อันเมืองเลยอืม มาอยู่ไกลบ่ มาเลเซีย เขาไม่ได้มาอยู่นี่อยู่สนะ หากินไกลพี่น้องบ้านเขามันแรง <laughs> อืม เล่นกลับอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ย อันท่านฟ้าหกค่ะ ว่าเป็นตะกินเลยคนเดียวเบิ่ง ผักขาบ่กินหลายพี่น้อง เป็นแก๊ส มันเป็นคนมักเว้าอยู่พี่น้อง เว้าเรื่องนี้ไปหาหมู่อื่นก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นเรื่องไร้สาระเด้ รักกันได้หามา เว้าพื้นคนอย่ายืนหนึ่ง <laughs> เว้าเลย อืม บอกให้ฟังก่อน เรากินก็ไม่ซ้ำเนี่ย ตั้งกล้องขึ้นเรียบร้อย มันนั่งกินปุ๊บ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 กล้องตัดปึ๊บไปเถิงกับปุ๊บไปจ้อง ตัดตั้งแต่เปิดกล้องที่แรกไม่ได้ชาร์จแบตกล้อง อืม อยากกรีดพี่น้องบ่ว่าแต่อยากกรีดอยากกรีดเลยล่ะ กินไปแบบอืมรูรีรูรีพักกันหลายๆพี่น้องอืม แบบคือเอาบ่ ตั้งกล้องขึ้นปุ๊บ นั่งกินนั่งกินมันหิวไหมพี่น้อง กินกินรูรีเอ้า เงยหน้าไม่ถึงเอ้ากล้องข่อยคือนี่ถอดกล้องคือบ่เปิดมันจังใด ไม่ได้แท้มันไปเบิ่ง ย้อนหลังมีน้อยเดียวพี่น้องขึ้นไปจักวินี่ล่ะเดี๋ยวมันก็ตัดไปเลย ที่มาของคำว่าเรากินทำไมเหลือแค่นี้ มันอยู่ว่าไปเล่มของไผมา ของเจ้าของเนี่ยพี่น้องโอ้ เส้งเห็นบ่หนามันเป็นเส้งเส้ง <laughs> อืม อู้ผิดหวังอย่างแรงพี่น้องมื้อเนี่ยให้กำลังใจวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ <laughs> อยู่น้ำข่อยไปอีก อยู่วันนี้ล่ะอยู่มื้อเจ้าไปอีกโดนๆ <laughs> นะคะพี่น้องโอ้ยคนเฮาผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีกนะคะพี่น้องคะเกิดมาบ่เคยมีผู้ใดบ่ผิดพลาดนะคะแต่พลาดดูๆแบบนี้ก็พ่ออยากให้คือกันนะพี่น้องไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ